สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สภาล่างของฟิลิปปินส์อนุมัติคำร้องถอดถอนรองประธานาธิบดีซาร่าดูเตอร์เต้บุตรสาวของอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้โดยร่างกฎหมายถอดถอนรองประธานาธิบดีดังกล่าวจะถูกส่งไปยังสภาสูงซึ่งวุฒิสมาชิกทั้ง 23 คนจะทำหน้าที่เป็นคณะลูกขุนในขบวนการที่อาจส่งผลให้รองประธานาธิบดีซาร่าดูเตอร์เต้ถูกถอดถอนและจะถูกห้ามดำรงตำแหน่งตลอดชีวิตซึ่งขณะนี้ยังไม่มีการรายงานเหตุผลในการถอดถอนที่ชัดเจนท่ามกลางนางดูเตอร์เต้ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหามาโดยตลอดและระบุว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการแก้แค้นทางการเมืองนอกจากนี้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกล่าวระหว่างการประชุมเต็มคณะของสภาล่างว่าสมาชิกรัฐสภา 215 คนจากทั้งหมด 306 คนเห็นด้วยกับคำร้องที่ขอให้ถอดถอนเธอออกจากตำแหน่งดังกล่าว สำหรับความขัดแย้งที่ได้รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากเมื่อปีที่แล้วนางดูเตอร์เต้ได้กล่าวในแถลงข่าวว่าเธอนั้นได้ว่าจ้างมือสังหารเพื่อให้มาสังหารประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งและมาร์ตินโรมูอันเดสประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของประธานาธิบดีหากเธอนั้นถูกลอบสังหารก่อนอย่างไรก็ตามตัวแทนของนางดูเตอร์เต้ไม่ได้ตอบกลับทันทีต่อคำร้องดังกล่าวส่งผลให้นางดูเตอร์เต้นั้นจะกลายเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงรายที่ 4 ของฟิลิปปินส์ที่ถูกฟ้องร้องต่อจากอดีตประธานาธิบดีโจเซฟเอสตราดาผู้ตรวจการแผ่นดินและอดีตประธานศาลฎีกาซึ่งเหตุผลส่วนใหญ่ในการถูกถอดถอนคือการละเมิดรัฐธรรมนูญการทรยศการติดสินบนการทุจริตการคอร์รัปชันอาชญากรรมร้ายแรงอื่นๆหรือการทรยศต่อความไว้วางใจของสาธารณะ